ไอ้หนุ่มเดี๋ยวมึงวูบ
เดี๋ยวมึงวูบ
ไอ้เหี้ยวูบจริง โอเคครับทุกคนตอนนี้ ผมมีความในใจอยากจะบอกว่ะคือแบบ ไอ้เชี่ยผมเล่นแรงเว้ยแล้วผมก็ตกแรงมาจาก Diamond นี่เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ดู นี่ ไอ้เหี้ยกูตกจาก Diamond มา Immortal หนึ่ง กูเล่นมาตั้งนานแล้วกูก็ตกลงมาไอ้เงี้ยผมก็เลยจะทำการ <laughs> ซึมซับความเป็นมะเร็ง ในตัวผมเข้ามาไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำมันกูยิ่งบ้าเกมคือไม่ใช่หรอกช่วงนี้เซิร์ฟไทยมันไม่รู้ว่ะช่วงปิดเทอมหรือเปล่าว่าแบบเจอแต่คนโยนโยนบ่อยอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเล่นก็ยิ่งเจอคนโยนยิ่งเล่นก็เจอคนโยนอีก โอเคไม่เป็นไรยังไงก็จะกลับไปไต่ใหม่อีกครั้งนะแล้วตอนนี้ผมมาเจอพี่โอ้ไอ้นี่พี่น้องตีกันอีกแล้ว นี่มันมะเร็งหนึ่งเจอมะเร็งสองนี่ว่ะ มาดิ จะได้รู้กันไปเลยว่าใครพิ้วไหวกว่ากัน แต่กูต้องวางระวังนิดาลี ไอตัวเนี้ยตัวดีกว่าไอตัวตัวพี่ชายเราเลยแท้ พี่ชายครับผมขอฟันหน่อยได้ไหมครับฟู่ คือแบบมันทำให้ผมหัวร้อนมากเลยเว้ยการตกแรงมาเนี่ยจาก Diamond ตกมา Immortal เนี่ยโคตรจะเบื่อเลยคือเล่นตกเล่นตกอยู่เงี้ย มันไม่ไปไหนสักทีเนี่ย มาดิ ไอ้เหี้ยมึง มึงโกรธแค้นอะไรกูกันมาเนี่ยครับมากันซะเยอะเลย เนี่ยเสียงแห้งเลยกูได้ถ้าพวกคุณคิดจะเล่นตุกติกกับผมอย่างนี้ได้ผมน่ะจะไม่ปล่อยให้พวกคุณได้อยู่อย่าง เรียบร้อยจับไปหนึ่ง มาดิ เรียบร้อยสวยมากคุณเพื่อนไอ้เหี้ยจริงๆเมื่อกี้ถ้าผมกางลมได้นี่ผมผมจะเท่กว่านี้อีกนะ เห็นไหมครับเมื่อผมชนะเลนหนึ่งเลนมันก็จะมีเลนที่โดนเผาไหม้ไปอีกหนึ่งเลนแล้วก็จะมีอีกเลนหนึ่งที่โดนเผาไหม้ตามๆกันมาประมาณนั้นมันเป็นวัฏจักรของเกม League of Legends ไปแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้ผมได้ลงมาอีกหนึ่งทีแล้วมึงโดน อืม มันก็แกล้งกูกันไม่พักเลย ไอ้กูไปทำอะไรให้มึงวะเนี่ยกูถามจริง เฮ้ยสวยวะ ไอ้เหี้ย damage เราไม่พออีกว่ะคือเมื่อกี้ถ้าอีลิทเอ้ยไม่ใช่อีลิทมันตัวอะไรวะเนี่ยอีฟลินมัน ulti เอ้ยมันกล้าเข้ากับเราหน่อยนะน่าจะได้อยู่ อ๋อ คือกูเจอแต่อะไรมึนๆแต่กูก็เสือกยังแพ้อยู่เลยแหละ เออแค่นั้นแหละเนี่ยมันแค่นี้อ่ะโอ้โหเฮียมันทำไมมันทำให้มันเป็นเรื่องยากวะเฮ้ย โอ้ สวยดิสวยดิอย่างงี้สวยดิ สวยตรงไหนวะไอ้เหี้ย ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมคำว่าสวยเลย เฮ้ยออกไปหน่อยดิมึงจะเบียดกูทำไมล่ะเฮ้ย <laughs> กูมีลมเว้ย กูถอยถอยถอย เฮ้ยสวยว่ะ แล้วประเด็นพวกเรามันตึงกันด้วยไง เฮ้ย ถอยถอยถอยทุกคนถอยเราขอไปออกของก่อนนะ ไอ้หนุ่มเดี๋ยวมึงวูบ
เดี๋ยวมึงวูบ
ไอ้เหี้ยวูบจริง เดี๋ยวแล้วมึงวาร์ปเข้าไปในป้อมทำไมล่ะเนี่ย คือเมื่อกี้ผมพลาดว่าผมไม่เปิดลมมาคือลมของผมเนี่ยคือวินวอลเนี่ยวินวอลเนี่ยเราจะสามารถกันได้แม้กระทั่ง skill หนึ่งของยอนหรือโยนินั่นเองนะทำไมช่วงนี้เราเล่นพลาดกันอย่างวะเพื่อนไม่ไม่เพื่อนคนไหนเนี่ย ไม่ไหวแล้วทุกคนผมพูดจริงๆจากใจเลย ผมเปิดโหมดแล้วอันนี้คือเมื่อกี้ผมหลับตาเล่นมาอย่างนานแล้วโอ้กูไปติดโมซะแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายวะ โอ้ มันมันมันมามากกว่าหนึ่งมิลลิแอมว่ะ เนี่ยไปกันหมดโดนกันหมด อืมนะ เอ้าเหี้ยแล้วกูได้ลิฟต์ด้วยฮัลโหลเอาดิเอาดิเอาดิ อันแน่ว่าไงจ้าหนุ่มๆเออนะเอาเอามาหน่อยดิเอามาหน่อยเอามาหน่อยนี่นี่เอาตัวนี้ดิเอาตัวนี้เอาตัวนี้ สวยนี่ตัวง่ายๆอย่างนี้นี่นี่นิ่มๆไม่ต้องไปไหนมาก เรากำลังไปเพื่อนรอแป๊บนึง ทำไมมึงมีแฟลชมึงไม่ใช้เนี่ยโล เฮ้ย เชี่ย เอ้ยไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว <laughs> คือเมื่อกี้เป็นวิทยาทานนะคือ คือเรารู้อยู่แล้วไงว่ามันจะกระโดดมาปุ๊บ skill หนึ่งปั๊บแล้วเราก็จะตายอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วแต่ว่าเราอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าสิ่งไหนมันควรสิ่งไหนไม่ควรอย่างเงี้ย ไปเลยรีเวนฉันเลือกนายไปกระโดดทับมันซะแล้วก็ให้มัน knock up ขึ้นกูจะได้กด ulti ง่ายๆนะ หรือนี่แหละจังหวะนี้แหละสวยๆเลย ไอ้ควยเอ้ย เอาจะทางไหนแล้ว
One hour later.
ไอ้คุยเอ้ย ไอ้เวรเอ้ยกูให้มึง knock up ไม่ได้ให้มึงไปตุยในวง ulti มัน เราต้องปล่อยพลทหารกล้าของเราแล้วไปเลยลูกพ่อไอ้เหี้ยผิดทางเออเออเออนี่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 เป็นไงจับตีโค้งได้ปั๊บชนหนึ่งที เนี่ยตุยวะตุยคงน่าจะตุยแล้ว โอ้โหมึงไม่อันติพวกนี้อะไรมาครับเพื่อน ไปแล้วไอ้เหี้ยกลับบ้านดีกว่าขอของก่อนตายไม่พักเลยพหนุ่มน้อยใจกล้า เฮ้ยโอ้โหโดนดูดไปแล้วมิติเนารออยู่จ้าน่าจะโดนทุบจนเพลินแล้วแหละตอนนี้ คุณ ถอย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 ไม่สู้โว้ยไม่สู้ไม่สู้ไอ้เหี้ยพอออกมาแล้ว เฮ้ยจับอือหือไอ้เหี้ยหอกปริศนา เฮ้ยโอ้โห อุ้ย สวยมาก โอเคกูหมดความอดทนในเกมส้นตีนนี่นะกูจะเล่นขนาดไหนกูก็แพ้ไอ้เว้ยเนี่ย เฮียกูไม่อยากเล่นเกมกูก็คุยเลยนะ แม่งแพ้อยู่นะกูกูตกแล้วตกอีก